เอาแล้วครับระวังครับทุ่มไกลเนี่ยต้องต้องระวังให้ดีเลยครับ เลือกทุ่มสั้นดีกว่าครับแล้วจังหวะนี้ย้อนมาจอจ่อโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
สุดๆครับ โอ้โหลูกนี้เดี๋ยวต้องดูว่า
ท่าอะไรก็ไม่รู้ครับ
ล้ำไหมแต่ไม่ล้ำแน่ๆ
ไม่น่าล้ำครับ
ครับ โอ้โหลูกสูตรครับ
เพราะ เพราะว่าตอนที่
โอ้โหฟุกเอ้ยไอ้ฟุกโอ้ยให้มันชนะก่อนฟุก
<laughs> ชอบเออชอบจริงเลยโอ้ต้องมีดราม่าใช่ไหมผมพูดเนี้ย
โอ
อ่ะดูดูจังหวะนี้ครับดูไปพร้อมกัน
้ ลูกสูตรเลยครับ
เนี่ย
แล้วโอ้โห
คือ คือวิ่งสอบมันเห็นครับแต่ไอ้ท่าเปิดท่าโมงเนี่ย
ดูฮะ
มันฝืนธรรมชาติหมดเลยครับ
ยัวบอยยัวบอยเปิดแล้วดูฟุกฟุกใช้ไหล่ครับโอ้โห
โอ้โห มี โอ้โห
ใช้หัวไหล่ยิงอ่าเปิดยาวขึ้นมาเก็บได้เปิดยาวมาซาเวตมาที่บุญโชมาที่ซาเวตอีกรอบหนึ่งไหลมาจามอนจามอนยิงโอ้โหคมกริบเลยครับ
โอ้ย
โอ้โหคมมากครับจามอน
หนุ่มคนนี้มันมีของครับ โอ้โหแล้วดูดูดีใจตีตีตีกอล์ฟซะหน่อยครับแต่ต้องยอมรับเลยครับว่านี่ครับ นี่คือจังหวะของเด็กหนุ่มวัยสิบสี่ปีครับ
โอ้โหต้องบอกว่า wonder kid ครับ อายุไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมดครับ
เป็นประตูที่ห้าของเขานะครับในอีลีกปีนี้ครับปีแรกซะด้วย
ปีแรกครับ
อ่ะเปิดยาวขึ้นมาบอลของอุทัย ตรงกระเอาละครับแล้วบุญโชบุญโชช้าไปหน่อยครับไม่จ่าย ยังได้อยู่ทีนึงเอาครับหลุดมาแล้วจามอนเหมือนเดิมเหมือนเดิมคราวนี้เพิ่มเติมเพิ่มเติมโอ้โห
โอ้ย โอ้โห
สุดๆไปเลยครับโอ้โห เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะประตูเพิ่มเติมสุดๆครับจามอน
โอ้โหนี่สูตรสำเร็จครับ double touch แล้ว stunning shot ครับ double touch หลอดม่วงครับแล้วมาจากเด็กสิบสี่อย่างจามอนครับ
โอ้โห
โอ้โหเดี๋ยวดูภาพช้า double touch แล้วขวาโอ้โห เสียบใต้คานครับ
โอ้ตั้งแต่ชนะบุรีรัมย์ได้ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเลยครับ
โอ้โห เอาแล้วครับโอ้โห
ประตูที่หกกับแอสซิสต์สี่ก่อนเกมเมื่อสักครู่นี่คือการมีส่วนร่วมกับประตูคือสิบลูกนะครับในโมบายครับ
ครับ แล้วไปกันต่อด้วยครับโอ้โหเอาแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าโอ้โหลูกนี้
อ้าวอ้าวอ้าว แต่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 ว่าแต่แต่แต่
โอ้กองหลังทำอะไรครับเจอเลยครับ
โอ้ย
ตีเสมอสองประตูต่อสองครับโอ้โห
เฮ้ยอีกแล้วอ่ะอีกแล้วอ่ะ
มาอีกแล้ว What the fluke
อ้าวตอนตอนนี้ไม่เหมือนเขาได้ไหม
ครับ
สีหน้าแววตาไม่เหมือนลูกแรก
โอ
ไม่เหมือนลูก้แรก
กองหลังไปพลาดเองครับลำพูนครับเนี่ยครับซาเวตมงคืนไม่ดีแล้ว
อ่ามงคืนโกครับ
วอตเดอร์ฟุกเสร็จเลยครับจ่อๆเข้าไปครับคือซาเวตกะจะมงคืนแต่จามอนไม่ได้กด on goal ออกมาครับ
คือจ้องเขาจ้องอยู่แล้วครับเนี่ยครับ
ครับ
คนที่เธอล่อมันจ้องคุณแล้วครับตอนนี้
นี่ครับโอ้โหเป็นการสื่อสารไม่ดีนะครับ
จังหวะทุ่มของจามอน
เจ้ายังไงครับดูครับจามอนถอยหลังครับ
นี่
พุ่งไกลซาเวตมงมาแล้วบุญโชบุญโชจาบอเลยฮัตทริกเลย
นี่ นี่นี่ นี่ บอกแล้วครับ โอ้โห มันจะไปจบตรงไหนไม่รู้ครับแต่เกมนี้คือสุดยอดไปเลยครับครึ่งแรกห้าประตูและการกลับมาขึ้นนำอีกครั้งของลำพูนวอริเออร์
โอ้โหจามอนแฮตทริกครับสามประตูครับโอ้โหเด่นจริงๆครับ โอ้โหเอาครับจามอน จันเจ้าไปที่ยัวบอยยัวบอยไหลมาแล้วดูจันเจ้ามีช่องดีดมาจันเจ้าอีกทีโอ้โห หลอดม่วงยืนเล็งก็ไม่เหลือสิครับตีเสมอสามสาม
ผมว่าตอนนี้ ด้วยความที่เล่นและชนะด้วยกันมา
มั่นใจ
และมันมีความเข้ามือมากขึ้น
ครับ
ตอนนี้จังหวะไหนก็ได้แล้ว
คือมั่นใจทั้งสองทีมครับ
อ่า ตอนนี้ไปหยุดตรงไหนไม่รู้นะแต่ผมว่าสกอร์ไม่หยุดแค่นี้แน่ๆ
เออ นะฮะทีมงานบอกตัด HIGHLIGHTS กันมืออีกเลยดิ
เอาครับซาเวตมาจามอนจามอนทะลุต่อมาทะลุต่อมาแล้วฉลับซาโฮยซ้ำไม่ได้
ซาเวตให้มาบุญโชในกรอบมีจามอนบุญโชเล็งดีดมาจามอนมงได้โอ้โห
โอ้โห
เกือบเข้าครับ
ยกมา เก็บตกตัวอ้าว จ่ายอ้าวแล้วหลุดมาประตูนี้ว่ายังไงจามอนเดียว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 โอ้
อืม โอ้ ย
ยซ้ำโอ้
โอ้โห
ยแล้วซ้ำอีกทีโอ้
อีกที โอ้โห
ยซ้ำอีกที
อีกที โอ้
โอ้
ย
ย
เฮ้ย
อะไรกันเนี่ย โอ้ยเหนื่อยขึ้นมาใหม่ที่จันเจ้าจันเจ้าแล้วหลุดมาหลุดมาเหมือนกันยัวบอยให้มาลูกนี้แล้วยิงติดเซฟซ้ำติดเซฟโอ้
โอ้ย เซฟอีกโอ้ ย
ย
ฟุกมงได้ไม่ถึงยัวบอยแล้วแย่งกันอยู่ตอนนี้อ้าวแล้ว
อุ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
แล้วไปแล้วครับวอเตอร์ฟุก วอเตอร์ฟุกข้างในกรอบมียัวบอยวอเตอร์ฟุกล็อกล็อกแล้วเสียบอลแบบนี้เรียบร้อยแบ่งแต้มโคตรมันครับโอ้โห
อ้าว โอ
สมศักดิ์ศรีครั้บสมศักดิ์ศรีเลยครับ
โอ้สุดๆไปเลยครับคู่นี้ บุกจากขวามาซ้ายมนศักดิ์มาแล้วครับแล้วแล้วแล้วโอ้ติดเซฟก่อนเลยครับลูกนี้
โอ้ย แหวกวนหมุนหมุนหมุนพลิกมาได้นะพัดข้างในมีสองเลือกเปิดซ้ายๆให้สุภชัยปล่อยแล้วบอลโอ้โห
อืม โอ้ยเฮ้ยโอ้โห
เกือบโอนโก อินวิซิเบิลขึ้นมาปฐมพลไหลมาลูกนี้เข้าซ้ายแล้วยิงขวาโอ้โหอีกที
โอ้โห
โอ้ยมุมแคบเอาจนได้ หนึ่งศูนย์ ของอินวิซิเบิล
โอ้เหมือนที่บอกครับวันนี้ลูกยิงเร็วเก่งมากครับ Invisible
วางเท้าดียิงคมครับอินวิซิเบิล
โอ้โหคือไอยิงแบบที่ไม่ต้องตั้งตัวเนี่ยครับ
ครับ
ไอช็อตแรกว่าดีแล้วเนี่ยครับตัดมาได้แล้ว
ครับ
มันบังคับว่าต้องยิงตรงนี้ครับ แล้วดู ซ้ำ
คือทีเผลอเลยครับ
โอ้แล้วมันมันไม่ได้ซ้ำง่ายๆเลยเนี่ย
ครับ ค่อยๆเซตครับ บอลจังหวะนี้มาชิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็หกโอ้โห
โอ้โห ติดเซฟใช้เลย
เตียโกอาเวสของมานะศักดิ์ครับ เปิดโค้ง แล้วโคกโคกโอ้โห
โอ้โหนิดเดียวอีกเอา
สองโขกแต่ยังไม่ตรงกรอบค่อยๆเซตขึ้นมาเปิดยาวเก็บบอลได้ไหมตรงกลางแย่งกันอยู่อ้าวอ้าวอาเวส
อ้าว อ้าว อ้าว
อาเวสคนเดียวคน
มันบังคับบังคับหลอดโมอีกแล
เดียวโอ้โห้
ว
สถานการณ์มันต้องรีบยิงเพราะว่าเจอบีบครับแต่ว่าทำได้ดีครับกด
โอ้โห
stunning shot เข้ามา
วันนี้กี่อ้าวแล้วเนี่ยโอ้โหเหงื่อออกกันหมดเลย
โอ้ดูครับซ้ายของอาเวส
โอ้โหโดนบีบโดนบีบ
โดนโดนกระแทกมานิดนึงแต่ว่าก็เข้ากรอบแล้วต้องปัดทิ้งครับ กรกฎครับ โอ้
เอา
เข้าหนักด้วยครับ
ยังได้อยู่ทีหนึ่งทวินทวินกลับคืนมาอองตูอองตูเปิดโค้ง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 
The
โอ
โอ้โห
attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
บอ้กข้าม คานครับลีมา
โอกาสทองตีเสมอยังไม่มาครับโอ้โห ลิมาครับ เปิดลูกนี้แล้วโอ้โห
วันนี้พยายามจะหนึ่งสองเลยเอายังได้อยู่ทีนึงครับดักไว้ได้แล้วตอกส้นกลับมาตรงหน้ากรอบเขตโทษแล้วให้มาลูกนี้ยิงโอ้โห ไม่ได้ครับตีโก้เวส
โอ้จอจอไม่ได้เฉยเลยครับโอ้มันต้องได้แล้วครับ มันต้องได้ครับลูกนี้อ่ะโอ้มันยังไงก็ต้องได้ครับไม่ได้เฉยเลยครับโอ้โห
โอ้ เอาครับ
ลิวในกรอบมีสามลิววนๆแล้วย้อนกลับมาชิงหนึ่งสองไม่ผ่าน
โอ้โห
แล้วอุทัยจะไปเหมือนกันจูดิวาลจูดิวาลไม่ไหวครับช้าเอาแล้วให้ลูกนี้แม่นด้วยแม่นด้วยสุภชัยสุภชัยนี่แหละครับคุ้มข้างโอ้โห
โอ้โห เฮ้ย